สวัสดีค่ะ วันนี้หวานจะมาทำเมนูอาหารอินเดียนะ เนื่องจากว่า ทอมมี่หลานชายสุดที่รัก อยากจะทาน จริงๆเขาอยากทาน butter chicken นะ แต่ว่าหวานยัง ไม่ถึงขั้นจะทำ butter chicken ด้วยตัวเอง พอดีว่าหวานไปได้ ซอสสำเร็จของ tikka masala นะ ซึ่งมันคล้ายๆกัน หวานก็เลยจะลองทำ tikka masala ให้ทอมมี่ทานดูก่อนนะคะ แล้วก็จะทานกับแป้งนานนะ ก็เลยจะมาทำแป้งนาน ทำเองนะอันนี้ วิธีทำแป้งนานนะคะ ก็คืออันนี้เป็นน้ำอุ่นนะ ใส่1/4ถ้วยนะคะ แล้วก็จะใส่ น้ำตาล ใส่น้ำตาล2ช้อนชานะ แล้วก็จะใส่ ยีสต์นะคะ Active Dry Yeast ยีสต์1/1/2ช้อนชานะ อีกหน่อย โอเค เสร็จแล้วก็คนนะ คนจนได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ ทิ้งไว้ก่อน 10 นาทีนะ ให้ยีสต์ทำงาน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอเค หลังจากที่เราพัก ยีสต์เอาไว้นะคะ 10 นาทีนะ ก็ในนี้มีแป้งนะ แป้งสาลีเนี่ยนะคะ 4ถ้วยตวงนะ แล้วก็ทำให้เป็นหลุมตรงกลาง เสร็จแล้วก็เอา ยีสต์ที่เราผสมไว้ใส่ลงไป แล้วก็ใส่โยเกิร์ตนะ ใส่นมอุ่นนะ เศษ3/4ถ้วย ใส่น้ำมันนะคะ เศษ1/4ถ้วย ใส่กระเทียมสับนะ ประมาณ 2ช้อนนะ แล้วก็ใส่ เบกกิ้ง พาวเดอร์นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ใส่เกลือ เสร็จแล้วก็นวดแป้งให้เข้ากันค่ะ โอเคค่ะ นี่หวานก็นวดมาได้สักพักแล้วนะ มันก็ไม่ติดมือแล้วนะคะ ก็ได้เป็นก้อนแป้งนี้นะ คราวนี้ เราก็ต้องพักแป้งนะคะ เอาไว้ในกระมังเนี่ยนะ แล้วก็หา ผ้าหรือฝาปิดเอาไว้นะคะ ต้องพักแป้ง1ชั่วโมงนะ ในอุณหภูมิห้องนะคะ นี่นะ ทำให้เป็นก้อนกลมๆอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ เอาน้ำมันนะ ใส่นิดนึง แล้วก็ทาให้ทั่ว ทาให้ทั่วนะ เสร็จแล้วก็เอา แป้งที่เรานวดไว้ตะกี้นะคะ โอเค ใส่กลับเข้าไป อย่างนี้นะ แล้วก็หา ผ้าคลุมเอาไว้ให้มิดชิดไม่ให้แป้งมันแห้งนะ แล้วก็ทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้อง 1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ยีสต์ทำงานให้แป้งขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอเค เราจะมาทำ Chicken Tikka Masala กันแบบง่ายๆนะคะ เอากระทะตั้งไฟใส่น้ำมันนิดนึงนะ เสร็จแล้วก็เอาไก่ที่หั่นเป็นชิ้นเอาไว้ ลงไปทอดนะ เสร็จแล้วก็โรยเกลือกับพริกไทยนะคะ แล้วก็รอให้เหลืองแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับนะ ได้พลิกได้เลยนะคะ เริ่มเหลืองแล้ว แล้วก็โรยเกลือพริกไทยอีกครั้งนะ โอเคพอทอดมาสักพักไก่มันเหลืองดีแล้วนะคะ ก่อนเราจะเอา <coughs> พริกแกงใส่ลงไปนะ เอาน้ำมันออกก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำมันมันจะเยอะมาก นะ เสร็จแล้วก็ ใส่อันนี้ไปเลยนะ ทิกก้ามาซาล่านะคะ จริงๆก็ใส่ผัก ด้วยได้นะ ใส่แบบพริกหยวกเขียวแดงอะไรเงี้ยนะคะ แต่พอดีที่บ้านหวานไม่มีเนาะ ก็ไม่ใส่ <laughs> ไม่มีผัก แค่นี้ค่ะ แล้วก็เคี่ยวให้มันเข้าเนื้อให้มันเดือด ก็เดี๋ยวมาดูกันนะ โอเคค่ะ เราก็หมักแป้งเอาไว้ครบ1ชั่วโมงแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก็ขึ้นนะ ขึ้นใช้ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวหวานจะเอาแป้งออก โอเค มันก็จะเนื้อเนียนเลยเนาะ เนียนขึ้นเยอะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะแบ่งนะคะ แบ่งเป็นทั้งหมด10ก้อนนะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ ทำให้เป็น กลมๆ หลังจากที่เราปั้นแป้งเป็นก้อนๆเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาแป้งมาแผ่นะ แล้วก็ใช้ไม้คลึงนะคะ แป้งนานมันจะลักษณะแบบว่า ยาวๆใช่ไหมก็ดึงๆหน่อย เสร็จแล้วก็เอากระเทียมนะคะ ทา ก็ผักชี เสร็จแล้วก็รีดทับนะ มันจะได้ติด แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งกระทะ <coughs> แบนๆนะ ให้ร้อนนะคะ แล้วก็เอาแป้งนาน เสร็จแล้วก็เอาแป้งนานของเราวางลงไป ปกติถ้าเป็นสูตรต้นตำรับจริงๆ เขาจะใช้ หม้อทันดูนะ แบบที่เขาย่างไก่อะ แต่ว่าเราไม่มีนะ หรือถ้าไม่งั้นก็ต้องใช้แบบกระทะเหล็กนะคะ หวานก็ไม่มีเหมือนกัน ก็ไม่เป็นไร ทำที่บ้านเราก็ใช้ กระทะเทฟลอนก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นกระทะแบนๆนะ อย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ เอาไฟกลางๆนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว <coughs> ข้างใต้มันจะไหม้ซะก่อนนะ พอทิ้งไว้สักพักก็จะเริ่มเห็นว่าแป้งมันจะเริ่มพองขึ้นมานะคะ ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วหวานก็จะเอาเนยนะคะ ทาด้านบนนะ แล้วก็พลิก เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เราก็ได้แป้งนาน homemade ทานกับ Tikka Masala chicken แล้วนะ ทำไม่ยากนะคะ แต่ว่าใช้เวลาพักแป้งนิดนึง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะ Chicken Tikka Masala กับ Homemade Naan นะคะ ครัวบ้านเมียอาจารย์ รับรองอร่อยหัวฟาดค่ะ